ในพื้นที่เนี่ยกำลังประสบกับภาวะอากาศที่ร้อนจัด 40 องศาเซลเซียส คุณรังสรรค์บอกว่าในทุกๆวันจำใจต้องเก็บซากไก่ไข่ที่ตายคากรงทุกๆวันเพราะว่าอากาศร้อนแม้ว่าจะพยายามช่วยชีวิตไก่อย่างไรก็ไม่เป็นผลเลยค่ะวิธีการของคุณรังสรรค์เนี่ยนะคะคือพยายามจะใช้สปริงเกอร์ฉีดพ่นน้ำบนหลังคาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นลดอุณหภูมิของอากาศระบายความร้อนในโรงเรือนแล้วแต่ก็ช่วยได้ไม่มากนักค่ะไก่มันก็ยังตายกันอยู่เลยนะคะ
อื้อฮือ อืม
คุณรังสรรค์บอกว่าตัวเองเลี้ยงไก่ไข่โดยเลี้ยงบนบ่อปลามาเป็นเวลา 30 ปีแล้วเอาง่ายๆคือเป็นตัวจริงของวงการนี้ เลี้ยงไก่มานานเคยเลี้ยงไก่ไข่มากถึง 6,000 ตัวต่อโรงเรือนต่อรอบซึ่งก็มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวเป็นอย่างดีเพิ่งจะมาไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ไม่ work ในช่วงประมาณ 5 ปีหลังๆมานี้ราคาอาหารสัตว์ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะแบกรับภาระต้นทุนไม่ไหวต้องตัดสินใจลดปริมาณการเลี้ยงไก่ลงเพื่อเป็นรายได้สำหรับกินอยู่ในแต่ละวันขณะที่เพื่อนร่วมอาชีพนะคะแต่เดิมเนี่ยในราชบุรีตรงบ้านโป่งเนี่ยเป็นพื้นที่เลี้ยงไก่ไข่กันเยอะชาวบ้านเลี้ยงไก่ไข่กันเยอะแต่ตอนนี้หลายรายก็ทยอยล้มเลิกกิจการลงเหลือฟาร์มไก่ไข่เพียงรายเดียวคือฟาร์มของคุณรังสรรค์เนี่ยแหละซึ่งก็กำลังประสบกับปัญหาสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงเวลากลางวันค่ะ การที่จะต้องมีการติดตั้งสปริงเกอร์บนหลังคาเพื่อไล่ความร้อนเนี่ยนะคะก็ทำให้เป็นการเพิ่มต้นทุนสำหรับการเลี้ยงและพอในช่วงกลางคืนสภาพอากาศก็ยังร้อนคงอยู่เหมือนกับมันเก็บความร้อนจากช่วงเวลากลางวันเอาไว้ไม่มีลมพัดไก่ทนไม่ไหวทยอยยืนกรงตายซึ่งตั้งแต่ฤดูร้อน เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันไก่ตายไปแล้ว300กว่าตัว
โอ้โฮ
ผลผลิตไข่ไก่หายไปถึง30%ไข่ที่ได้นะคะต่อให้ได้มาก็มีขนาดเล็กลง
อืมๆ
จากที่เคยได้ผลผลิตเป็นไข่คละขนาดตั้งแต่เบอร์0ถึงเบอร์2จำนวนมากปัจจุบันนี้ก็เหลือแค่เบอร์3ถึงเบอร์5เท่านั้นเป็นไข่ไก่ที่เบอร์เล็กลงก็ขายได้ราคาต่ำลงค่ะหากลบกลบทุนแล้วแทบจะไม่เหลือกำไรเกษตรกรน้ำตาตกเลยค่ะปีนี้
ครับ